ชีวิตคนบ้านๆนะครับไม่ได้เคาดิดป้าพี่น้นนองเรากันเลเยรีวิวเนี่ยบนอันเลิศเกลือบรรยากาศแบบนี้นมพัดชิลๆเนี่ยถ<อ>่ายว่างาหอยเอาหอยงาปลาเอาปลา,า,ปา,า,นาน่าเอาอะไรน้าเลยไปย้าฮู้มันมีผัวพี่น้องครับผมในเรื่องนั้นข้าลงเข้าลงใส่พิซาตัววา้าวเราใส,ส่พิซาตัววา้า

กูดีเว้ยปุ่น้องนามนาำแบกหลอมมีอยา่างรู้ไรคอนเทนต์กันไยก็ยอมบักวันเนี่ยพูดอะนัพูดหน่ะอเออเออถ่ายจบคุณอ่ะ เขาเพิ to to <re pe as ps> wrote, ่เลเปิดดีเปิดไถนากันปุ๊บวันนึงตกบิลลี่ตรงนี้ปลาลำฮอร์มอนหรือว่าปลาลิมปลาลิมฮอร์เกิร์กมีหงมีหอยหอยแขรงหอยหอยหอยเมื่อคือนสวยๆวันนี้ผมหน้ากันแล้วนะถึงไอขิงอาข้าวเฮ็ดหน้าก็ปอกมาทั้งปีนะครับเนาะเต็ียมหมดในกูปีฮะข้าวเฮ็ดหน้ามาก็ เป็นต no. <ướ correlation> ิกเม่าไทยกันไว้ผลก็ไม่ใหญ่นะบอกรลางนีารนี่ก็เป็นวิวตั้งหลังเฮือนคารคอนเนาะพาลิปปาค่ะบอกเขาว่าบอกเขาพวนอห้อยนั่นและลืมหน้าเนี่ยฮะเออต้องไลไต้องมีปลายยังเนี่เนาะตัวกองกันค่ะไม่ไม่ไม่ีอะไรเลยอ่ะเขาน้เขาไกอกมีเขาว่าต้องเปนอะไรยังันอไปกับปิดเบิกนก เละเจ๊เออไหนแกขาวกวเปิดว่าเสียงรถไทยมันลังหน่าไหนเนาะคัดด้วยเอาเสียงออกเออแล้วเขาก็มาลาดเอามือมือมือวุ่นว้เหนือเฮิรนนี่ยตีลงมาย้อนเอาปลาเปิ้์นหนึ่งกันเออวุ่นว้ยเออไปลงมาถึงของด้วยของตอนแรกก็เขาอูุ้มเปิ้์นเละเก้ากว่าเก้ามากใครวุ่นว้ในใจว่าอ่าใคร พวกมีปลาในย้อนเอาจมเหยอินเนี่ยออ้าลูทามกาทามมาอุบกาอุบมามีวะค่ะปลาตตงก็มีว่ะเอาโหโอ้แต่เรื่นี้ยังก็หายากมาเนาะในก่มเจริหน้าของปืเนี่นะปืนูมาพวกปนมาเฉาปูโบราณปนมาเฉาเนี่ยว่ะอือพะปีน้องมันในแต่มาหาหอยหาปูหาปลาเนียมันเหมือนมือกูปอกค่ะมือกูปอกปลาในน้ำหนาและหนาเนี่ยค่ะค่ะลงมาเนียนะ มือ่อสองสามปีที่แล้วนะมื่อมีม,อมื่มอไปมียาขายานะตัวเร็วได้ฮะอะลโลอย่าไปกึ้งใครไม่น้องหยาเปล่า<อ>ข้าลงมาในเม่ยงโตอย่ามีมีอยู่ในเมียงอยู่อย่างทิ้งเกเหนือน้ำนะเมื่อกูปอกเหมือนในะฮะมื่อกูปอกอู้รุมสมบุญป้าในป้าเย็นเนี่เอาไสมมากลางในโอ้ยเขีมหน่อยไม่น้องชุดยอดอะกันเลิมมาในโอ้ฮาวก์ตัวฮาวก์ตัวตัวเร็วกะเมียค่ะวางเป่าทันขี้มีนอำนาเนาะเป็นไรไม่น้อง เดียวมันมีอย่างนาวะมันมีตเจอ,อยังข้อยู่วะ่ะน้นนาๆข่าเขาขงลงมาตัวในมันเมยงโอยงออูอยังามีอีไม่ต้องเออเดี๋ยว่าปูว่าปลาละกบสงังในเ่น้อว่าอยากขายามนันหนักสารเคมีมนันหนักโอ้ยไมโูงยังมีเลยค่ะลงมาในาข,าข,าข,ขนะ่ากจงปอนมีกัมีตัวเล็กๆว่ะไรแหงมีเยอรอกนั่นละมัมานนา่เออวันนอกรบมันมน่งมันมีอ่ะหาขกินอยเดียวล้วพูดแกเป็นน้ำแตงน้ำต้งน้ำแตงมูองนี่อู้ขาเป็นโลันเ มองไหนมองไหนป่ามองไหนตัวเลมี่ยโตมีออทายกินยาหนาวครัก็แปว่าเป็นที่สุดที่ไทยเนาะเป็นเป็นยาฆ่าแมเล้งอะไม่นาะวนนี้มาอยู่้นองคอรุ่นดีีกเห็นหน้าตัวเลือม่มปามีออ มีปลาเนี่ยเป็นเลขปลาลูกเลยนีย่ปลาลูกวะเนี่ยหาชื่อเล่ยอย่างมีเลยโอ้มีมุมีแมงอย่างแมวเหมือนมือกุ๊กป๊อะมือกุ๊กป๊อ,อกให้ตักปลาเนี่ย เป็นเขียนเป็นเขียนสร้างในบริจาคทำไมยังมีมูลอ่ะนี่นอตนึ่กะสวนสาธารณะกำลืนสุดกำสุดลืนเขาก็ไปมือเฮินขึ้นอย่างแห้วเนี่ยนาเออไรยืมลยฮียังฮีมิวเฮือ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 คำในก็ไงลาหมาม่าแทนพี่น้อง